อย่าว่าบ่มีผลเลยพี่น้องหูนี่มีผลมีผลหลายกว่าหมู่ในบรรดางัวนี่คือหูนี่ล่ะมีผลกว่าหมู่เนาะ
หูใหญ่หูยาวมันก็บอก
จอยอีหยังกะยาเขากับบ่ตีบันไดคันหูใหญ่หูยาวนี่พิษพี่น้องพิษ สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือแยกกันชั่งอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง อากาศหนาวช่วงนี้พี่น้อง มีพี่น้องหลายคนจากเบิงไทยกระโดนหลายเด้พี่น้องไทยกระโดน ราคาถือนำพ่อซื้อพอ จักบาทอาจารย์นี่
ตัวไหนครับ
นี่ขาวนี่
โอ้ยขาย80กว่าร้อยครับผม
85,000 โอ้
850,000ครับผม
ขึ้นเหนือคักแถววะ
สีอันตันเด้อเนาะ
ผู้ซื้อ
คนผู้เลี้ยงเนาะ
ผู้ซื้อจะแม่นพ่อซื้อเนาะ
โอ้ยเฮ้ยพ่อซื้อ
8,500 บาท คือแน่นอนเลยฝีมือซื้อมาไหม ผ่าน ตก 8,000 ได้อยู่ดอก7 กิโล
แม่น
เตียบาถ้าตก 8,000 ก็บ่ได้ทึนขึ้นแล้ว ค่าน้ำมันรถ <laughs> โอ้อ้วนดีอ้วนดี 8,000 ผ่านพี่น้องผ่านงัวไทย ถ้าจะได้ไทยกระโดนงัวเนื้อมาหาเลือกรถตลาดแยกกันช่างเยอะแยะเลย ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน ว่ามันบ่ค่อยได้ขายพี่น้องช่วงนี้ ว่ามัน ขายเดี๋ยวบ่ค่อยได้ขาย
ยังหลาย
เป็นยังไงวันนี้ มันบ่
เหลือตัวหนึ่ง
โอ้เก่งเก่งเก่งมากเลย
เจ้ากันเจ้าพระเจ้าสัน
โอเล่ก็มีหลายอยู่พี่น้องช่วงนี้ โอ้ตัวนี้ก็งามขนาดเลย
ก่อนมัน
ผู้ใหญ่บ้านชนบทเอาตัวไหน
ครับผม
น้อยๆนะ
น้อยๆนี่ซื้อตัวนี้
โอ้ของอาจารย์ใหญ่เพิ่นตัวนี้ มันบ่คู่มือนี่ คืออยู่บ่คู่มือนี่
ฮะ
คืออยู่บ่ใครงัวคู่มือนี่
คือแล้วงัวมันถือเนาะคือตัวเนาะ
ผ่านอยู่
งัวตัวละ1,000 2,000เนาะ
โอ้
คู่นี้เช่า8,500ครับ
เฮ็ดจังได๋เอา
ขายเลย
ราคางัว จะได้พี่น้อง 8,500 ได้สองโต
8,500 สองโตพุ่น
โอ้โหดแห้งโหดแห้งราคางัว
ผู้ใดว่ามันแพงไปหาซื้อเอามันแพงเด้อแต่ว่างัวตลาดก็ตลาดถือมัน
ถือมันถือ โละเลยเนาะ เบิ่งเวียดนามเพิ่นซื้องัวเนื้อพี่น้อง 31,500 บาท แม่บักใหญ่ เมตร 40 ได้พี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหนา งัวเนื้อเป็นของนายห้างเวียดนามทั้งเบิดล่ะช่วงนี้ หลายคือเก่าพี่น้อง งัวหลายคือเก่าช่วงนี้ เข้ามาในตลาดช่วงแรกๆ คือยังส่งที่ถืกๆ
ขายเพิ่นนั่งสบายแล้วว่ะ
เวียดบ่เอาบ่ตัวนี้
ฮะ เวียดบ่เอา หมามันไปฮอดเวียดบ่ได้
มันจ่อยเนาะ
เออ จูงใส่มันไล่หนีทั้ง
<laughs> บ่เอาเงินเวียดไปซุ่มนี่บ่ผ่านเลย ใส่ของพ่อใหญ่เขียวมันถืกเบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว เบิดแต่เช้าเลย
บ่ได้ บ่ทันเบิด
เอางัวหยังมา
มา
เอางัวงามซุ่มนี้มา
งัวงามก็มี งัวหุ่นก็มี เอามา 15 โตมื้อนี้
โอ้ คือสิโพดแท้
กำลังขายไปห้า เหลืออยู่ 10
อยู่ 10 แม่นเบิดบ่นี่
แม่นเบิดเลย
ขายขนาดขายไปนำ
เอามาขนาด เอามาอีหลีอีหลอ
เอามาโละออกก่อนปีใหม่
โละ
แม่น
หัว เป็นจังได๋แม่งามๆ
15,500
งามๆ ใหญ่ๆ กันยัง 15,500 อยู่ เคยขาย 20,000 ขาย 15,000 บ่เดี๋ยวนี้ ห่วย
ราคาฮ้องนี่นี่
ราคาฮ้องเพิ่นว่าพี่น้อง 15,500 เมตร 40
แม่น
เบิ่งเรื่องงาม ตำหนิบ่มีแม่สาวเนาะ
แม่สาว
สีงาม
อัดกันมาหลายตัวมันก็เลยอยากเปื้อนแหน่จักหน่อย
โอ้ย 15,500 ก็ใหญ่แท้ นี่เด้ คันหนาๆ จังซี่เด้บัด
หนาๆ นี่ฮ้อง 20,000
เออ ตามสภาพมันได้เนาะ
ตามสภาพ
นะ ถ่ายงาม ของ 20,000
แม่น
ก็สิแม่นลูกหลอดเขาเบิดเนาะ ทั้งเบิดนี่เนาะ
แม่น ตัวนั้นแม่น แม่ลูก แม่ลูกมัน 28,500
ส่งมันได้ก็ 20,000 กว่าพี่น้อง ตัวนี้มันบางกว่าก็ 15,000 กว่า
แม่น
แม่ลูกเท่าไหร่ก็แม่ลูก
285
285 โอ้ ลูกคือคักแท้ ลูกตัวใดนี่
ลูกมัน
แต่ลูกมันจักบาท สมมุติแยกๆ นี่ งามอีหลีเว้ย
โอ้ 12,000 โอ้ย
12,000 ก็พอซื้อแล้ว ผู้ซื้อพุ่น 28,500 ราคาฮ้อง โอ้ยยาวอาดลาดเลย ได้มากขนาด ไผจะได้งัวไปเลี้ยงพี่น้อง ไผจะได้งัวไปเลี้ยง เอางัวพ่อใหญ่เขียวเนี่ย ขายถืกแน่กว่าหมู่อยู่ ฮ้องไว้เด้นี่
โหดอีแม่ม่าน 6-7 เดือน ตัวนั้น 18,500 แม่ม่าน
มันส่งใหญ่โพดตัวนั้น
ใหญ่
แม่ม่าน เอามาหลายพะโล แม่บักใหญ่พี่น้อง 18,000 โอ้ ตัวนี้ท้ายคัก ท้ายคัก
แม่ 20,000 งัวได้ 10 เดือนพอดี
ขนาด 10 เดือนเขาไม่ 40 ล่ะ
แม่น
เอาไปจะได้งัวไปเลี้ยง ช่วงนี้เพิ่นโละ โละ เข้าปีใหม่โละ เบอร์โทรไว้ เบอร์โทรไว้
066 059 4416
ไปมักพี่น้องผลท้ายแบบงามนี่นะ ลูกมันนี่แหละคือคักแท้นี่ เพิ่นจากโละออกติดต่อเพิ่นมาเด้อพี่น้อง ช่วงปีใหม่ งัวไทยก็เยอะแยะเลย นี่บ่ 3,500
ครับ บ่ได้เบรกไว้ครับ
เพิ่นให้จักบาทก่อน ให้
3,000 กว่าบาท
ห่วย ว่ายังกี่เถือกได้ 3,500 โอ้ย
ขอ 3,600 พอเด้อ พอได้ค่ากับข้าวลูก
นั่น พอได้ค่า <laughs> บ่ไปแต่ เขาว่าไปได้ต้นชาติบ่ เอาให้ 3,500 หมอขอ หมอบ่ได้ขอหลาย ขอ 100
เออ ขอ 100 เดียว ให้เล่าซะ
พอได้ค่ากับข้าวลูก เออ
เอางัวเมียมาขาย
แม่นความหมออยู่ดอก
ขอเล่าขอ
มันขอก็เป็นตาฟังของมันเนาะ
แม่น
พอได้ค่ากับข้าวลูก มันบอกม่วนเนาะ เนาะ เออ
อันสิอ้วนไปหาจอยหลุมหลุม
มันเป็นโรคโปงเปโปงเปอยู่กันยังว่าอันนี้ 36 ร้อย
บ่มี
โอ้
เลขลุ้นเลขลึก
ในกำไรเลย 400 มันตก 4,000 กว่าไงเนี่ย
เบื้อลึงแบบงาม โอ้ อย่าไปตกหมอเถาะ เอาไปเลี้ยงใหม่แน่ ให้มันอ้วนแน่
เนื้อบ่ถึงนั่น
ขอกัน 100 นี่
เอาเร็ว
3,500 ก็เอา โอ้ย
เดี๋ยวมือ เดี๋ยวมือมาลุกตัวเหือดเลย มา มา มา
3,700 มาขายถือใจให้ดัน เออ เอาล็อกอีกแล้ว เอาล็อกอีกแล้ว
เหลือ 3,500 เอา
เอาไปเลยครับ บ่ต้องเก็บไปเลยดอก
ว่า
อย่าว่าบ่เห็นได้เห็นไง
เออ เอา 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 โอ้ย จะเป็นขายง่าย เห็นบ่ เขาขายง่ายบ่
นี่
เออ
ลงทุน
3,500 ว่าหาหน่อยๆ จ่อยๆ เราก็ว่านี่ดิ มันน้อย แล้วมันสิน้อยจะได้งัวใหญ่เด้นี่ งัวใหญ่เด้นี่ งัวใหญ่แต่ว่าราคางัวน้อย
เออ 8,500
นั่น แม่นความเล่าเว้ย
8,500 ครับ 8,500
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 8,500 พี่น้องเบิ่งแน่คน
เท่าไหร่ก็ราคามันนี่
เออ
ห่วย มันบ่แม่นดอก
เท่าไหร่ซั่นน่ะ
วาง 65 เป็นบ่
เป็น นั่น ผู้บอกให้ขายก็ขายไป ใช่ลูกมันเป็นลำปีบ่ลูก
บ่แล้วให้เลยนี่ให้
เออ 6,500 โอ้ย
บ่ได้บ่หรอกแขวมันน่ะ
คันแขวบ่มี
แขวมันน่ะขายบ่ได้พอร้อยเด้ อันแขวมัน
คันแขวบ่มีแฮงให้ 3-4 พัน
เอา เอา 6,500
นั่นๆๆ เพิ่นซื้อลูกมันแล้วนั่น
นี่ขี้คร้านย่างนี่
เพิ่นซื้อลูกมันแล้วนั่น ไม่ได้ลูกมันนั่น จักพัน
บ่เป็นตัวนี้
ไส
บ่ได้ บ่ได้ เอา
ตัวใด ตัวใดลูกมัน
7800
อย่าไปเว้า อย่าไปเว้า
ใส่ตัวใดลูก
ประมาณนี่ผมซื้อได้นี่
ลูกมันตัวใด
ค่ารถไรนี่ มา
บ่ได้ครับ
มารับกันเลยนี่ เอาขึ้นรถเลยนี่
บ่ บ่
เอา มันสิเต็มแล้วรถนี่
<laughs>
เอา 8,500 ครับ
โอ้ย มันบ่แม่นดอก
เอา 8,000
บ่ได้ 6,500 เอามาโลด
ว้าย เขา
นี่ดิ ฮะ นี่ดิ
มันบ่มีเนื้อ
มันบ่มีเนื้อเนาะ มีแต่กระดูก บ่ได้ เพราะผมจะไปขุนไป
ของลาวผัดบ่มีหนัง มีแต่เนื้อ
เออ มีแต่เนื้อของผมมัน เอามา ตัดสินใจ ไป
บ่ บ่ เรา บ่ บ่
จักบาทขายครับ บ่ให้ไป ไป ไปครับ
บ่ได้ขายคัน 8,000
ไหนล่ะ
สามตัวร้อย แต่ก่อนอยู่มุมนั่น
บ่เห็นที่ละหาบ่เห็น
ฮะ บ่มีบ่ แสดง
หาแล้วบ่เห็น
เนี่ยบ่
ซื้อแน่อีพ่อเว้ย
คือบ่เอาเบอร์โทรเราไว้ ให้เราเอามา เขาขายแต่ลงรถเด้
ไปหาเราอยู่ ว่าเราอยู่สำนักตาเจนมันบ่
ถามงัวน่ะ ถามตัวเขาบ่ทันได้ขายนี่แหม ถามงัวนั่นน่ะ ถามแต่ตัวขายแล้วเว้ย <laughs> หาซื้อบ่พ่อกล้องมื้อนี้ เปลี่ยนแนวบ่ มันถืกหลายซื้อแล้วเนาะ เออ มันถืกหลายซื้อเพิ่นว่า
นี่ละ อยู่เถียงนี่ละ
ได้ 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 เดี๋ยวผมเคลียร์ให้พี่ ให้ผมออกจากตลาดก่อน
อิหยังสิขายแต่แม่มัน ลูกสิเอาเมือ
ลูกมันจะเอาไปให้แม่ออกเลี้ยง
เนี่ย
เลี้ยงท้องนี่ล่ะ
<laughs> บาดนี้
เลี้ยงท้องเบิ่งเนี่ยล่ะ งัวนี่ 8,500 บ่ขาย เดี๋ยวขาย 7,500 ทั้งลูกทั้งแม่ พูดลูกมันสาว ลูกสาว โอ้ ลูกบ่าว เบิ่งทีละงัว
คักขนาดเลยเนาะ
งัวถืกคักคัก มาเบิ่งพี่น้อง งัวถืกอยู่นี่เด้อ เออ พูดแล้วลูกเพิ่นเป็นบ่าวเลย เซิงก็เป็น
<laughs>
เซิงได้แล้วแหละ มันหาเลยเต้นก็วันยังแงกนั่นแหละ
ข้างบ้าน
เออ ขนาด
เป็นงัว
ควายส้นมันยังบ่ตายเลย
เป็นงัวมาบ่เคยอันฉีดยาถ่ายพยาธิให้หมอจักเทื่อ จักเลี้ยงแนวใดเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวอยากได้แต่เงิน
อยากได้แต่เงิน
ฮ้องแพง
<laughs> ว่า
โอ้ย อยู่ลำบาก
กะยาดอก ซื้อมาได้อยู่ดอก
ก็บอกว่า โอ้ย เพิ่นจะเอา 10,000 ก็เลยว่า เอา 7,000 บ่ได้บ่อีหล่า ก็ว่า
มาฮอดนี่เป็นจั่งใด เขาบ่เว้านำจ้อย
เพิ่นก็ให้ที่ 6,000
เฮ้
แม่ลูกให้ 6,000 ต้องไปซื้อ 7,000 แล้ว
เขาฮ้องหมื่น
เออ
ซื้อ 7,000
เออ
บ่ได้ถืกคักล่ะ
เพิ่นบ่ให้ 6,000 6,500 บาท โอ้ย ก็
อ้าว
บ่เป็นดอก
เบิ่งในตลาด 6,500 6,500 สองตัวเลยพี่น้อง เขาให้นี่ 6,000 6,500 นี่เด้อลูก นี่เด้อลูกเพิ่น โอ้ หน่วยการได้อยู่ตัวล่ะ เออ ซื้อมา 7,000 เขาให้ 6,000 เอา
เอา
เฮ็ดจัง
8,500 พ่อใหญ่อำ
ให้จักบาทก็ใหญ่ ให้เพิ่นจักบาทก็
โอ้ บ่ให้เพิ่นดอก บ่ดอก
บ่
คัน 7,500 ขายได้นี่ ฮ้อง 8,500 แต่ว่า 7,500 ขายได้นี่
ข่อยตัดสินให้บ่ฮอด 75 ก็ได้
เอา 5,000 นะ
โอ้ย 5,000 มันนี่ โอ้ย เฮ็ดบาป เฮ็ดบาปผู้เพิ่นเอามาเนาะ เฮ็ดบาปผู้เพิ่นเอามาแท้เนาะ
เบิดอะไรมันจะเมื่อ
มันยังหนุ่ยคือมีพี่ คือคนลุ่มแท้ ในห้อยมันคือลุ่มแท้ เป็นจังได
โอ้ย มันต่อกันแล้ว มันสิเอากันแล้ว สิได้กันแล้ว
จักบาท
ก็สิเอา 3,300
ตัวใด ตัวใด
ให้ 3,000 นี่ ตัวน้อยนี่
ห้วย
ให้ 3,000 แล้ว 300 ขออีก 300 กัน
ลดลง 3,200 ตัว ฮะ อยู่ในห้อง 3,200 ตัว ไป
นั่นแหละ แล้วสิเอา 3,200 หรือ 3,200 หรือ 3,300 เนาะ ตอนแรก อันนี้พ่อใหญ่มาให้ 3,000 บ่หั่นนะ
ก็สมควรละ อยู่ระหว่าง 3,000 3,000 หน่อยๆ นะ จักสิ 3,000 เท่าใดเนาะ งัวไทย โอ้ย หูสั้นจิกๆ แบบงามเลย ก็ซื้อไปเลี้ยงอยู่ โอ้ย เงิน 10,000 ได้สามตัว ก็แน่นอนครับว่ะ
มื้อนั้นได้สี่พุ่นแล้ว
มื้อนั้นได้สี่พุ่นบ่ อุ้ย
ถล่มของเขามาส่งหอนกัน
โอ้ย
สี่ตัว
สี่ตัว 10,000 มาส่งหอนเฮือน อุ้ย ตัวใหญ่ขึ้นมาเท่าใดบัดนี้
ว่าไอ้กระเทยเหลืองบ่
เออ เออ
จะไปเลี้ยงบ่
เอ้ย ซื้อมา เขาสิมาเลี้ยง
ใหญ่ขึ้นมาจักบาท ใหญ่ขึ้นมา
เขาอยาก
ซื้อของเพิ่นบ่เจ้านาย
ผมว่าจะซื้อเพิ่นนี่ล่ะ
ซื้อตัวใดตัวน้อยนี่บ่
ตัวน้อย เออ ตัวน้อยทั้งคู่นี่ล่ะ แต่เพิ่น
แก่ดีอยู่ นี่ แบบนี้ล่ะผ่านอยู่
เพิ่นว่าตัวนั้นเพิ่นว่า 3,200 ตัวนี้เพิ่นว่าเท่าใด เพิ่นว่า 7,000
เออ คู่นี้ 7,000
แบบนี้แก่ได้นี่ โอ้ เหลืองมันเหลว
ตัวละ 3,500 เท่าแล้ว 7,000 โอ้ย พอซื้อ พอซื้อ ไทยแท้พี่น้อง ไทยกระโดน
ขึ้นบ่ล่ะพ่อใหญ่
ขึ้น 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 อย่าไปฉีดยาพยาธิหลายได้หน่อยๆ นี่ จักตัวนี้ประมาณจัก 2 ซีซี
เพิ่นพอ 80 โลบ่
ตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้บ่ฮอด
ตัวน้อยบ่ฮอด
อย่าไปให้หลายได้ ขาพยาธิเป็นแนวใหม่เลย บ่ ซักปับๆ ลงเลยเด้ พอเอา พอเอา ถืกอยู่ ถืกตัวสองตัว 7,000 เอาถือเขาได้อีกสองตัว 7,000 เนาะ มันโพดเลยเด้ งัวสองตัว 7,000 ซั่นดอกหวา แน่ หลงงัวเจ้าของแหละ นายฮ้อยนี่ ฮะ
นี่ตัวละ 75 ต่อรองได้
ของเขาสองตัว 7,000 เลย
ใช่
นั่น
สองตัวอะ
เออ
ว่ามันคนละอย่างป๋า
บ่ ตัวนี้มีเนื้อบ่ เออ ก็ว่าไปตัว อธิบายพี่น้องฟัง
ตัวนี้ก็ 40 กว่า
นี่บ่ 7,000
7,500 ครับ ลดได้
แพงอยู่ 7,500
เขาเอา
มองยาก
แพงเลย 7,500 นี่
4,000 ขาดทุนอยู่ 300 ขาดทุนเยอะล่ะ ขายให้ฟรี
ห้อย คือผ่านแต่ตัวนี้
อ้วนเนาะป๋า
จักบาทมองสิเอาอีหลีนี่
สองตัว 14,000 ป๋า เอา
สองตัว 14,000 เออ
ครับ
ตัวละ 7,000
เออ ครับ
ให้จะได้ตัวเดียวเลยบัด
ตัวเดียวกับ 7,000 คือกัน แบ่งให้เลยล่ะ ถ้าป๋ามานำป๋าเด้ โอ้ ถ้าผู้อื่นบ่ให้ ให้เฉพาะช่องของป๋า
ตัวนี้ผ่านได้พี่น้อง ได้เนื้อ
งามคุณ
เขาท่า เขาท่า เลี้ยงก็ได้ เลี้ยงท้องก็ได้
ครับ
อันนี้ก็ 7,000
ครับ เล่ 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 ถ้ามาจากป๋าให้ตัวละ 7,000 เบิดเลย
ตัวละ 7,000
ขาดทุนอยู่ครับ
ตัวนี้เพิ่นให้จักบาทเกาะ
เพิ่นให้ 4,000 ซื่อๆ มันขายบ่ได้ อยากได้ซื้อมา 43 แล้วป๋า
มันหลายตัว ขายเขาไปป่ะ
ฮะ มันขาด ร้อยนี่ก็ขาดเลย มันขาด
เนี่ยซื้อ
เอา 300 เอา
ซื้อมา 4,300
ยอมขาดทุน บ่ได้ดอก เอา 300 เอาเลย 300 เอา โอ้ย รถก็รถเจ้าของบ่ได้ เอา 300 เอา เอา 300
4,300 เพิ่นว่า
มันขาดเนาะป๋า งัวมันงัวเนื้อ งัวถึกเด้อป๋า
บ่ว่ากัน บ่ว่ากัน
งัวถึกนะ
มันแก่อยู่ตัวนี้ มันใส่ได้อยู่
เนื้อดี ป๋าดองเนื้อดี งัวขุ่นซ้ำ
เออ
ดีกว่าหมู
โอ้ย เลี้ยงเพิ่นไว้แน่เถอะ เพิ่นจ่อย เพิ่นจ่อย
ดีกว่าหมู ราคานี่ก็
4,000 กว่าบาท
4,300
อ้าว อ้วนมีเนื้อขึ้นมาแน่ก็ 7,000
พุ่นครับ 7,000 ครับ นั่นล่ะ มีสามตัว เหลือสามตัว
โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ครับ หาพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดนี่ เบอร์โทรไปแน่นี่ ตัวนี้ไหม
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรเท่าไหร่ เบอร์โทร
094
094
259
259
3155
3155 259 เด้เนาะ ต่อเพิ่นเอา เพิ่นฮ้องมาซื้อดอกนี่ 7,000 น่ะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ ตัวนี้ผ่านอยู่ เนื้อใส่ได้ เอาไปตกขูดขายบ่ได้กำไรได้ ตัวนี้ เอาไปเฮ็ดกินแบ่งกันได้อยู่ เนาะ
แม่น เฮ็ดงาน
ใหญ่ขนาดเลย
เออ พวกเอาดิ
มันมีหม่องตีเนาะ เขาก็ตีแต่หม่องเก่านั่นล่ะ ผู้ใดมาก็
เออ เขาก็ตี
เออ มือลึงอิหยังได้เบิดทุกแนวพี่น้อง
ว่าหูมันใหญ่ หูมันยาว
ไป 9,000 เขาตีหูใหญ่หูยาว เท่านั้นหม่องเขาตี อย่าว่าบ่มีผลเลยพี่น้อง หูนี่ มีผล มีผลหลายกว่าหมู่ในบรรดางัวนี่ คือหูนี่ล่ะ มีผลกว่าหมู่เนาะ
เออ หูใหญ่หูยาวมันก็บอก
จ่อยอีหยังกะยา เขาก็บ่ตีปานใด คันหูใหญ่หูยาวนี่ผิด พี่น้องผิด ผิดอีหลีนี่ เห็นบ่ตัวนี้ ขายออก 9,000 ซื้อมา 10,000 แล้ววะ ก็รุ่นนี้ก็ยังไข่ อันนี้เนี่ย โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเลี้ยงงัวกะเบิ่งแน่ อย่าหา
ตัวนั้นก็ซื้อมา 20,000 เขาก็ให้ 14,000 นี่จังได๋นั่น ว่ามันอ้วนก็เลยซื้อ
นี่บ่ แม่นี่บ่
เออ แม่
แม่ฮื้อผู้
เนี่ยว่าซั่น
โอ้ย ก็ให้ 14,000 นี่ ขายเป็นอยู่บ่
บ่ขายแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวว่าสิขาย โอ้ย พอไปเลี้ยงไว้อยู่นี่ 14,000 โอ้ย เสียดายแต่ตัวนี้แล้ว โค้งบักงาม ผิดหู เสียไปเลยเนาะ เอา แก้มือใหม่ นี่ให้มันได้หูขึ้นนี่ ถึงว่าพี่น้องให้มันได้หูขึ้น เป็นหยังคือลูบๆ คลำๆ งัวเหล่เฮา มันเป็นหยัง
นี่ขาทกครับ
ทกกับขายเนื้อเท่าแล้ว
ขายเนื้อ โทษเจ้าของเพิ่น นี่ เท่าไหร่ก็ลุง
แล้วก็สิเอา 20,000 กว่าพุ้นแหล้ว
20,000 20,000 ครับ ตั้งราคาไว้ 20,000
เออ คิดว่าดอกหวา
ครับ เบิ่งขามัน ขาบ่ดี ขามันครับพุ่นน่ะ
คือบ่เอาเงินเวียด เวียดเขาให้จักบาท ฮะ
เวียดให้บ่ถึงครับ
เวียดให้บ่ถึง
เบิ่ง สังเกตขามันครับพุ่น
โอ้ย มันก็
ครับ ขามันลาก
ลากเลยแล้ว โอ้ย งัวงามๆ เสียเบิดเลยนี่ก็ได้ เวียดให้บ่ฮอด 20,000 ให้ฮอด 8,000 อยู่บ่เวียด
ให้รอดแปด
ให้รอดแปด ตายถิ่มเลยให้รอดแปด เนี่ย ซื้อแล้วนี่บ่ครับ ให้เพิ่นจักบาทละเฮ้ย
โอ้ย เพิ่นอยากได้ 7,400
บ่ ให้เพิ่น 6,000 เท่าไหร่ ให้เพิ่น 6,000 เท่าไหร่
500 ลดให้เพิ่นอีก 300
โอ้ย ขายออก 7,000 หลายเจ้าละมา 7,000 นั่น
มาสองตัวเนาะ
มันขาด เออ พอสิเอานำเพิ่น 200
โอ้ อ้าว
แต่ว่าคนก็รูปหล่ออยู่ เพิ่นก็ซื้อ
เออ ซ่อมแล้วรถเรียบร้อยล่ะ
แล้วล่ะครับ
โอ้ย ขี่รถบ่เบิ่งฮอดความฮ้อน งึดหลายไว้ขี่รถเกียร์ความฮ้อนขึ้นก็บ่เบิ่ง ขับจังได๋ขับรถ ฮะ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องแห้ง โอ้ย เอา ว่าไป หาไป ให้เรา 100 ติล่ะเฮ้ย เราสิเอา 200 เราบอกล่ะ เอาตัวนี้บ่พ่อกล้อง รอตลาดจนเมื่อยเสียเอาตัวนี้ บ่แม่นบ่ฮ้อนอืดดอกคันแนวนี้ มันฮอด 3,000 อยู่บ่นี่
3,500
โอ้ ว่ามันสิบ่ฮอด 3,000 ยัง 3,500 งามขนาดเลย
เอามา 5,000 เลยมั้ง
โอ้ เป็นตาเบิ่ง 3,500 แล้วว่ะพี่น้อง ว่ามันสิบ่ฮอด 3,000 ซื้อใหญ่ๆ สิดีกว่า คันตัวนั้น ส่ำนั้น นี่
ได้อยู่บ่คุณลุง
ฮะ บ่
เขาสิเอา 4,000 เท่าใดก่อ โอ้ 7,000 เท่าใดก่อ
นี่บ่
บ่ ตัวพุ่นแม่คู่นั่นแม่
ตัวนั้นเพิ่นว่า 7,000 พอดี
เอ้ย แม่ขาวนี่ ใส่ละเจ้านี่ ใส่ละงัวเฮา
สามโตน
เอางัวบ่เป็นตาได้ขายมาเลยหายเว้ย เอาแต่งัวให้เขาตีมาเว้ย
มันราคามันบ่แพง
มันบ่แพงอยู่ เขาก็ตีแฮงเลยล่ะ สรุปเลยเขาให้เท่าใดตัวนี้
เขาให้ 1,500 นี่ 10,500 สิเอานำเขา 13,000
โอ้ ตีหูมันคือเก่า เฮ็ดหยังตีแต่หูแม่นบ่
นี่ก็บ่ยาวแฮงดอก
บ่ยาวแฮงก็มีหม่องตี มันเป็นงัวขายยากเลยพี่น้อง งัวหูใหญ่ๆ ผ่าน พี่น้องทางบ้านเพิ่นซื้อเพิ่นก็ยังเลือก เพิ่นบ่เอาได้งัวแนวนี้ อีหลีตัวล่ะ คือว่ามันถืกก็เลยเอามา
เออ
ซื้อได้ถืกก็เอามาพี่น้อง มาตลาดก็บ่ได้ขายคือเก่าเลยนี่
เออ
เกี่ยวทุนคืนก็ยังยากอยู่
13,000
นั่น 13,000 แล้วว่ะ แล้ว
เพิ่นว่านี่น้อยเพิ่นว่า 4,000
ใส่
นี่
โอ้ย ของเขาพ่อใหญ่นั่นมันพอซื้อกว่า ถ้าซื้อเราเอามา มันงัวไทยพร้อม งัวนี่จักงัวอิหยังดอกเว้ย เลี้ยงบ่เป็นตาใหญ่ดอกงัวแนวนั้น ถืกอยู่พี่น้อง ตัวเลือกก็หลาย แต่ว่าคันมีเนื้อก็แพงแหน่จักหน่อย
แม่นแน่นอน จำได้
เก็บไว้เด้อ ตัวนั้นเด้อ
อ๋อ สิเมือบ่
เออ เมือ
เอาเมือเลยเดี๋ยวพอ
อย่าลืมเด้อพี่น้อง สัปดาห์หน้า